ไปเดินทางกันต่อเริ่มสว่างแล้วเพื่อนๆ เริ่มสว่างชัดเจนแล้ว แต่ก็บ่ทันได้เห็นดอกนะคะ นี่ก็เปลี่ยนดีเป็นตะยางอยู่จ้ะเขานี่ แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิออกหรือบ่ออกก็เดินซาวหากันไปซะ แล้วเพื่อนจ๋า กระทู้นะคะ มาตั้งแต่เมื่อวานบ่ายสาม ไป ย่างกันเลย สิเห็นบ่เนาะคือเป็นลักษณะนี้เนาะ ไปเดินกันต่อเลยจ้ะเพื่อนๆ
น้ำเข้าหู
ไป เดินทางกันต่อหลังจากกินอาหารเสร็จแล้วไปเลยจ้า
เพื่อนเพื่อน
จะถามนะว่ามองไหนยายน้อยไม่รู้หรอก จอดมาหลายจุดแล้ว
เปดำโอ้ย
เปดำเด้อ
เออ
เปดำเปดำว่าสั่นมองไหนบุ
น้ำยามอง
ไปเดินทางกันต่อเลยจ้ะเพื่อนๆ
โอ้ย ขาแห้ง โอ้ยหัวกวก
เห็ด
ฮะ
ไม่หยัง
อิหยัง
โอ้ยห่างไปของขา
อีห่าเอ้ย มื้อนั้น ใช่อะไร
นก
นกยังล่ะ
นกน้อย
นี่ดูหันที่ไทยโอ้นั่นน่ะ
จักว่าคุยอีหยังนกจอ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 ก
หางมันเท่าไหร่
ฮะ
มันมีลูกหรือมั้ง
ลูกมันอยู่ไหน
มันบอกเลขอยู่ นั่นน่ะน่ะ อย่างละหกสี่หกสี่เจ้า
โอ้ย <laughs> อ่ะเพื่อนๆ กลับบ้านกันแล้ว หอดทางลงแล้วบาดนี้ ลงอย่างเดียว ไปเลยบาดนี้เมื่อบ้าน ได้เห็ดสองดอกแต่สองทุ่มคุณพี่น้องเอ้ย ไป เอาไปป่น กินง่าย หรือกินเที่ยง <laughs> ยันได้กินเที่ยงพุ่นละพี่น้อง ไปละลงเลยเด้อบาทนี่ เออเอานี่หอยอหย่างกัด อหย่างมากัด กระลอกกระแตกระจ้อนกระจิ้น นึกว่าผู้ใดมากินอ้อยบ่ได้ว่าแม่น แม่อันนั้นกัด กัดไม้ผุ เออ โหขาสั่นดิบๆเลยพี่น้องเอ้ย ความชันของภูเขาไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะ ว่าแต่ละอัศจรรย์อยู่นี่อัศจรรย์กว่าแต่อีก ทั้งชันทั้งยาว อื้อหือ ตาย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 
เนี่ยเขาบอกโชคไปเลย
ก็สิไปตัว เขาเมียเนาะ